สำหรับเพื่อนๆที่มีปัญหาเรื่องฟันเหงือกฟันปวดฟันบ้าฟันบอ ใครไม่เคยมีปัญหาสุขภาพฟัน จะเลื่อนผ่านคลิปนี้ไปเลยก็ได้ ผมจะบอกว่ามันจะมีตัวช่วยอยู่ตัวหนึ่งก็คือยาสีฟันที่ผมใช้ เป็นยาสีฟันที่ ปราบเรื่องฟันแล้ว ผมใช้โดยบังเอิญเพราะผมซื้อมาหลายยี่ห้อ พอดีว่าเราก็ไม่รู้นะว่ายี่ห้อไหนมันจะตอบโจทย์ แต่ฟันผมอ่ะ มันโยก เกิดจากการที่ผมไปถอน ไม่ใช่เกิดจากการฟันผมเป็นแมงอยู่สองซี่ด้านบน เป็นฟันฟันกรามใช่ป่าวะฟันคุดกรามอ่ะ แล้วเสร็จถอนออกไปตัวหนึ่งมันก็เหลืออีกตัวข้างกันที่มันเป็นแมง อีตัวเป็นแมงนี่แหละ มันก็โบครึ่งหนึ่งผมก็เลยใช้ยาสีฟันอีกค่ายหนึ่งเรื่องฟันโบ แต่ ไม่ได้หยุดยั้งการ เสีย มันไม่ใช่การเสียฟันนะใครที่มันเป็นเหงือกกับฟันโยกใส่กันน่ะ คุณจะ อาจจะไม่รู้เลย ถ้าคุณไม่เคยเป็น ผมจะบอกว่าผมใช้ตัวนี้ ยาสีฟันขมิ้นชัน สูตรพรีเมียมเนี่ยอะไรของเขานี่แหละ เชี่ยแม่งได้ผล สำหรับผมนะนี่สำหรับผมนะสำหรับคนอื่นต้องอาจจะต้องใช้ระยะเวลาหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ผมแม่งแค่ใช้ครั้งเดียวทีเดียว หยอดลงบนแปรง แล้วแปรงแบบเปียกเนี่ยนะพึ่งพอผมทึ่งกับ ผลลัพธ์มันอะผมไปนั่งอ่านแมนนวลมันเลยว่าเฮ้ยมันอะไรวะมันคืออะไรประมาณนี้อยากรู้เขาบอกว่าอยากจะให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุด ให้แปรงแห้ง เอาให้เต็มที่ของคุณเลยแต่อย่าแปรงแรงนะค่อยๆไป เสร็จปุ๊บแปรงเสร็จบ้วนเอาออกไม่ต้องบ้วนน้ำ แล้วก็อยู่อย่างนั้นน่ะประมาณครึ่งชั่วโมงอย่าเพิ่งทานอะไร คงจะให้มันซึมซับแล้วก็เคลือบไปด้วย ชิล ชิลฮิลไปด้วยเยียวยาไปด้วย ถ้าเป็นผมผมใช้ครั้งเดียว ผมไม่รู้สึกถึงความเป็นเหงือกกับฟัน ไม่เป็นเรื่องเดียวกันอีกเลย นั่นจึงเป็น ที่มาที่ไปในการบอกคุณว่ายาสีฟัน ขมิ้นชัน ยี่ห้อนี้สูตรนี้ใช้ได้ผลกับผม แต่จะได้ผลกับคุณหรือไม่อีกเรื่องหนึ่ง ถ้าหากว่าสนใจก็ติดต่อ ลิงก์ในตะกร้านะครับ แล้วเจอกัน กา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 